สวัสดีครับ พบกับเบลสปายสไตล์แอดดี้ในเพจราคาคุยครับ สุดสัปดาห์นี้วันอาทิตย์พรีเมียร์ลีกมีคู่บิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจนะครับ รองจ่าฝูงเจอกันกับอันดับ ห้า นะครับแมนซิตี้เจ้าถิ่นพบกับอาร์เซนอลแมนซิตี้ตอนนี้มี ห้าสิบหก คะแนนตามลิเวอร์พูลที่สะดุดเมื่อกลางสัปดาห์ เสมอนะครับ เสมอกับเลสเตอร์ทำให้แมนซิตี้ตาม ห้า คะแนน ทีมของเป๊ป สถิติ ห้า นัดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง แพ้นัดล่าสุดนั่นเองนะครับ แพ้นิวคาสเซิล หนึ่งต่อสอง กุนทำประตูที่ สิบเอ็ด ในลีก ไม่ถึง หนึ่ง นาทีทำได้แต่ว่าทีมไม่ชนะนะครับกองหน้า แนวรุกก็จัดจ้านทั้งกุน สิบเอ็ด ประตูสเตอร์ลิงทำสิบ ซาเน่ แปด ประตูแถมยังมีเชซุส เชซุสทำให้ทำได้ไป ห้า ประตูแล้วนะครับ แล้วกองกลางก็ยังมีเดวิดซิลบา หก ประตูมาเรส ห้า กุนโดกัน สี่ เบร์นาโดซิลวา ห้า และยังได้เดบรอยกลับมาแล้วด้วย ผู้เล่นเจ็บของแมนซิตี้ก็มีกอมปานีและก็เมนดี้ นัดแรก สองศูนย์ นะครับซิตี้บุกไปชนะสเตอร์ลิงกับเบร์นาโดซิลวาทำได้ทำประตูได้เมื่อ สิบสอง สิงหาคมปีที่แล้วนะครับ ส่วนทีมเยือน อาร์เซนอลมี สี่สิบเจ็ด คะแนนเท่ากับเชลซี นำอันดับ หก แมนยูอยู่ สอง คะแนน ทีมของเอเมรี่ชนะ สาม แพ้ สอง นัดล่าสุดชนะคาร์ดิฟ สองหนึ่ง นำ สองศูนย์ แต่ว่ามาโดนช่วงท้ายนะครับ ผู้เล่นเจ็บเยอะครับ ปัญหาของเอเมรี่ ทั้งโซคราติส ทั้งกอสเซลนี่ ร็อบโฮลดิ้ง เบเยริน แล้วก็ยังมี มาคิทิยานะครับที่เจ็บด้วย แต่ว่ากองหน้าเฉียบคมนะครับ โอบาเมยัง รองดาวซัลโวทำไป สิบห้า ประตู แล้วก็ลากาเซตทำ เก้า ประตู ก็เกมน่าจะเข้มข้น เปิดเกมรุกใส่กันสนุก แต่ว่าแมนซิตี้ต้องเน้นนะครับ เพราะว่าตามหลังลิเวอร์พูลมากกว่านี้แล้วอันตราย ยิ่งนี่เป็นนัดที่ ยี่สิบห้า แล้วด้วยนะครับ น่าจะ เจ้าบ้านนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะได้ไม่ ชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ก็อาจจะมีถึง สอง ประตูครับ